สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ 9jaru จะมาเสนอเศรษฐกิจพอเพียงปลูกผักกินเองครับ สำหรับการปลูกผักไฮโดรโปนิก เราจะไม่ปลูกลงดินอุปกรณ์ก็คือใช้ท่อ PVC และอุปกรณ์ต่อ สำหรับท่อครับ โดยการนำท่อ PVC ขนาด 3 นิ้วมาเจาะทำหลุมปลูกแทนการซื้อหลุมปลูกสำเร็จรูปซึ่งมีราคาแพงมาใช้ครับ ระยะห่างของหลุมปลูกที่ผมเจาะก็คือ 25 เซนครับ แล้วก็มีการตั้งระดับน้ำเพื่อ ไม่ให้ระดับน้ำในท่อมันเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งครับ สำหรับรายละเอียดในการปลูกผักไฮโดรโปนิก ซึ่งจะมีในคลิปทั่วๆไปใน YouTube นะครับ มันจะละเอียดกว่าของผมซึ่งเป็นมือใหม่ครับ ผมก็จะเอาคลิปใน YouTube นี่แหละครับ มาทำให้เพื่อนๆชมกันว่าเราสามารถปลูกผักไว้กินเองที่บ้านได้อย่างง่ายดายครับ ผักที่ผมทดลองปลูกในช่วงแรกๆก็จะเป็นพวกผักสลัดครับ เมื่อเราได้ศึกษาวิธีทำแล้วก็ได้ศึกษาปัญหาที่เกิดกับยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆมาเราก็จะได้ผลของเราที่น่าประทับใจครับ ผลผลิตจากผักที่อยู่ใกล้มือทำให้เราสามารถผลิตของกินได้ตามที่ต้องการอย่างง่ายดายครับ นอกจากผักสลัดที่ปลูกได้ง่ายแล้ว และก็ยังมีผักคะน้าครับที่สามารถปลูกในระบบไฮโดรโปนิกได้เป็นอย่างดี สำหรับปุ๋ยที่นำมาปลูกผักไฮโดรโปนิกมันก็คือสารเคมีชนิดหนึ่ง ซึ่งปุ๋ยที่ใส่ลงในดินเพื่อปลูกผักบนดินนะครับ มันก็คือสารเคมีเหมือนกันครับ แต่ไม่ใช่สารพิษทั้งสองอย่างนะครับ ก็ขอทำคลิปสั้นๆเพื่อแนะนำคนที่รักวิถีพอเพียงครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ